สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้มาดูกันดีกว่าสำหรับการแจกอั่งเปาใน EP ที่ 81 นะทุกคนไม่ได้แจกนานพอสมควรนะทุกคนนานหลายวันมากนะสำหรับใครนะทุกคนที่อยากรับ True Money Wallet จะมาแจกใน EP นี้นะครับมี 2 กิจกรรมบอกไว้ก่อนนะเหมือนเดิมเลย กิจกรรมแรกนะเป็นกิจกรรมเม้นเป็นคนแรกเพียง 1 ท่านเท่านั้นนะทุกคนย้ำเพียง 1 ท่านเท่านั้นนะและก็ถ้าใครได้อย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะนะครับผมอาจจะตอบช้าไปหน่อยแต่ก็แจกจริงนะสำหรับตรงนี้เพียง 1 ท่านเท่านั้นดูในคลิปได้นะทุกคนว่าผมนะทุกคนให้เพื่อนๆเม้นอะไรใต้ล่างเม้นนั่นเองเพียง 1 ท่านเท่านั้นสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมก็สามารถคลิกสามารถเม้นได้เลยนะเดี๋ยวมาดูกิจกรรมตัวที่ 2 ของเรากันดีกว่าสำหรับกิจกรรมตัวที่ 2 จะเป็นการแจก True Money Wallet เดี๋ยวผมจะทำการถอนจากแอปหาเงินออกมาก่อนนะเพื่อจะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานั่นเองในคลิปนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมาสร้างอั่งเปาให้เพื่อนๆทำการรับกันใน EP ที่ 81 บอกไว้ก่อนมีวิธีการรับและช่วงเวลาในการรับดูช่วงเวลาในการรับดีๆนะทุกคนว่ากิจกรรมแจกช่วงไหนบางคนเฮ้ยพี่ทำไมพี่แจกไม่บอกเลยตรงนี้ผมบอกตลอดนะทุกคนว่ากิจกรรมการแจกแบบไหนแล้วก็ช่วงเวลาแจกแบบไหนบอกไปแล้วนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะทำการเล่นแอปหาเงินก่อนเพื่อจะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานั่นเองเกมนี้ผมก็จะมาถอนออกมานะทุกคนหลังจากนั้นก็มาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่อยากรับรอรับได้เลยใน EP นี้ มาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม CrazyBird นั่นเองในคลิปนี้นะเราก็ถอนไปแล้วรอบหนึ่งนะทุกคนก็ถือว่าใช้ระยะเวลาประมาณ 1 วันนะทุกคน 1 วันนะก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแปะลิงก์สำหรับลิงก์วิธีการถอนแล้วก็ลิงก์อัปเดตการถอนตัวที่ถอน57บาท57สตางค์ให้นะตรงนี้ก็ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าคุ้มมากๆเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อนนะสำหรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเล่นได้ง่ายๆเลยนะทุกคนเนี่ยบอกไว้ก่อนนะลืมบอกไปนะเล่นได้เฉพาะ Android นะลืมไปนะทุกคนเล่นได้เฉพาะ Android นะส่วน iOS นะไม่สามารถทำการเล่นได้นะครับ iOS ไม่สามารถทำการเล่นได้เล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะ นี่ก็คลิกอยู่ที่เส้นชัยนะทุกคนก็ทำการกดคลิกรับเล่นสะสมด่านไปเรื่อยๆสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเหมาะทั้งสายฟรีสายเชิญเพื่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เราก็ดูวิดีโอไปก่อนนะทุกคนดูโฆษณาไปก่อนนั่นเองบางคนก็เล่นไปถึง 300-400 ด่านไปแล้วนะทุกคนโอ้โหโหดจริงทุกคนโหดจริงนะส่วนของผมก็เพิ่งเล่นค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเพราะอัปเดตหลายแอปนั่นเองนะ นี่เล่นไปเรื่อยๆได้เลยนะ อัปเดตทยอยอัปเดตให้นะสังเกตดูก็เหลืออยู่ประมาณ1วิทำการกดคลิกกาออกได้เลยกดกาออกนะครับคะแนนของเราก็จะบวกเพิ่มไปแบบนี้คะแนนนะทุกคนค่อนข้างที่จะใช้เยอะพอสมควรอยู่นะสังเกตดูตรงนี้นะครับคะแนนนะ100,000 คะแนนดิ100,000 คะแนนเท่ากับอยู่ที่10 บาทหรืออัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่1 บาทเท่ากับ 10,000 คะแนนในเกมนี้นั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้ละกันส่วนธนบัตรสีเขียวนะธนบัตรสีเขียวของเรานะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสามารถถอนได้จริงหรือเปล่าเพราะยอดยังไม่ถึง400เลยทุกคนขาดอยู่ที่ประมาณ40ธนบัตรของเราในคลิปนี้นะก็ทยอยเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันสามารถรับรางวัลพวกนี้ได้นะทุกคนดูวิดีโอให้ครบ10ครั้งนะทุกคนตอบโต้ให้ครบ10ครั้งเดี๋ยวผมเล่นให้ครบ10ครั้งแล้วกันเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนให้ครบ10ครั้งแล้วกันดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะ นี่กระโดดไปเรื่อยๆนะ สังเกตดูกระโดดกระโดดนี่ไปได้เลยนะเอ้ยโอ้โหผมโดดโอ้ผมโดดเลยไปทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม นี่นี่ ได้ไหมเฮ้ยได้ เฮ้ยเดี๋ยวเกือบตกเมื่อกี้ ได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ดูวิดีโอไปเรื่อยๆนั่นเองนะด่านพวกนี้โฆษณาจะโผล่มาช่วงด่านที่5ด่านที่6นะจะมีการดูวิดีโอโผล่ขึ้นมาแล้วสำหรับใครที่เล่นจนถึงด่านที่4ที่5แบบนี้ก็ยังไม่โผล่ขึ้นนะก็ยังมีรูปแบบการรับเหมือนเดิมอยู่นะทุกคนก็สามารถรับได้ปกติหลังจากที่ด่านที่6ที่7ก็เป็นการดูวิดีโอนั่นเองนะ ตอนนี้เราก็ ดูมาถึงตอนสุดท้ายแล้วทำการกดคลิกกาออกได้เลยโอ้โหปุ่มกาออกอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ปุ่มกาออกอยู่ไหนเนี่ยของเราเจอไหม มีไหมทุกคน ทำการกดคลิกกาออกได้เลยทุกคนเจอไหมยังไม่เจอนะ เจอแล้วเจอแล้วกดคลิกข้ามกดกาออกนี่ตอนนี้คะแนนของเราก็บวกเพิ่มแบบนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายพอสมควรสำหรับวิธีการแจกนะทุกคนผมจะทำการแจกช่วงเวลาเท่าไหร่ดีทุกคนจะทำการแจกช่วงเวลาอยู่ที่ 20:30 น.นะทุกคนย้ำ 20:30 น.นะทุกคนของวันนี้นะในการแจกนะเวลาบอกไปแล้ว 20:30 น.หรือ 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานั่นเองนะเดี๋ยวเราทำการกดคลิกถอนกันก่อนนะถอนเงินออกทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวทำการกดถอนออกกันก่อนนะตัวเงินตรงนี้นะครับผมก็ได้มาจากเพื่อนๆนั่นแหละนะทุกคนก็จะมาแจกเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะทุกคนทำการกดคลิกถอนนะนี่ตอนนี้เราได้ทำการถอนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกดถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอยู่ระหว่างการถอนของเรานั่นเองเงินในส่วนนี้จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูสำหรับวิธีการรับในคลิปนี้กันดีกว่าว่าเป็นไงนะ มาดูวิธีการรับของเรากันดีกว่านะครับใน EP นี้ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยในคลิปนี้นั่นเองนะให้เพื่อนๆนะสำหรับวิธีการรับกดคลิกใต้ล่างคลิปตรงนี้นะทุกคนนี่ใต้ล่างคลิปตรงนี้นะสังเกตดูตรงนี้ให้ดีนะนี่ตรงนี้นะครับจะเป็นวิธีการรับนะทุกคนจะเป็นวิธีการรับกดคลิกเพิ่มเติมได้เลยนะกดคลิกเข้ามาหลังจากนั้นทำการกดคลิกเพิ่มเติมอีกครั้งในส่วนของตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่กดคลิกเข้าไปได้เลยเพื่อจะทำการเปิดหาลิงก์นั่นเองนะทุกคนเพื่อจะทำการเปิดลิงก์สุ่มนั่นเองนะเวลาได้บอกไปแล้วนะทุกคนว่ากิจกรรมแจกช่วงไหนนะสำหรับใครนะทุกคนที่อยากเม้นเป็นคนแรกนะทุกคนเม้นเป็นคนแรกนะเพียงเพื่อนๆเม้นคำว่า EP ที่ 81 นะทุกคน EP จุด81 หรือ EP ที่ 81 ก็ได้นะทุกคนขอเป็นแค่ EP ที่ 81 หรือ EP ที่ 81 ก็ได้นะทุกคนเป็นจุดหรือเป็นที่ก็เป็นได้นะทุกคน EP ที่ 81 ตัวเล็กตัวใหญ่ได้นะทุกคนขอแค่อ่านออกเพียง1ท่านเท่านั้นนะทุกคนใครทันใครได้นะทุกคนย้ำใครทันใครได้นะสำหรับใครที่ไม่อยากรับไม่เป็นไรนะมาดูวิธีการแจกกันดีกว่านะทุกคนสำหรับวิธีการรับของเราเลือกสุ่ม1ใน 4 นี้ได้เลยนะทุกคน1ใน 4 ลิงก์นี้ได้เลยนะทุกคนว่าการแจกจะเป็นยังไงเลือกสุ่มได้เลยดูเวลาในคลิปบอกไปแล้วว่ากิจกรรมแจกช่วงไหนเลือกคลิกสุ่มลองดูมาสุ่มลองดูนะว่าเป็นไงนะ หลังจากนั้นนะครับทำการกดคลิกใต้ล่างคลิปนะนี่กดคลิกใต้ล่างคลิปตรงนี้ได้ทำการกดคลิกเข้าไปหลังจากนั้นทำการกดคลิกเพิ่มเติมตรงนี้อีกนะทุกคนเพื่อจะทำการเปิดหาลิงก์นั่นเองมีไหมทุกคน มีไหมไม่มีนะทุกคนเดี๋ยวเราเปิดหาต่อแล้วกันนะทุกคนก็มาดูลิงก์ที่2ที่3ต่อนะทุกคน1ใน4ลิงก์นี้เท่านั้นนะทุกคนที่ผมจะทำการแจกมาดูตัวต่อมานะมีไหม กดคลิกใต้ล่างคลิปกดเปิดมีไหมมีไหม นี่ถ้ามีจะเขียนบอกแบบนี้นี่ ถ้ามีนะจะเขียนบอกแบบนี้นะครับยินดีด้วยคุณสุ่มถูกลิงก์แล้วคลิกลิงก์สุ่มได้เลยนี่ เม้นแบบนี้ก็ได้นะทุกคน EP ที่ 81 นะทุกคน EP ที่ 81 นั่นเองสำหรับใครที่อยากเม้นเป็นคนแรกนั่นเองนะเม้นตามนี้ได้นะทุกคนสำหรับการแจก EP ที่แล้วผมแจกไปประมาณ 60 บาทแล้วก็จำนวนคนรับอยู่ที่ 45 คนนั่นเองนะก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวมาดูสำหรับวิธีการรับของเรากันดีกว่าเฮ้ยวิธีการแจกดีนะว่าผมจะทำการแจกอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็สำหรับใครที่อยากรับรอรับได้เลยเวลาได้บอกไปแล้วนั่นเองนะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการสร้างอั่งเปาในคลิปนี้นะทุกคนอ่านการสร้างอั่งเปาของคลิปนี้ก็เงินก็จะเข้าทีหลังนะทุกคนเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะทำการแจกอยู่ที่เท่าไหร่ดีเอาสัก70 บาทนะทุกคนแล้วก็จำนวนการรับเอาพรีเมียมหน่อยละกันนะทุกคนเอาพรีเมียมหน่อยละกันนะบางคนอาจจะดูผมบ่อยๆนะทุกคนกดติดตามผมบ่อยๆแล้วก็กดไลค์ผมบ่อยๆก็ให้รับเยอะหน่อยละกันแจกอยู่ที่ 55 คนเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็เป็นแบบสุ่มนะทุกคนเป็นแบบสุ่มนะนี่ตรงนี้นะครับมีจำนวนจำกัดบอกไว้เลยนะมีจำนวนจำกัดใครทันใครได้นั่นเองเวลานะทุกคนได้บอกไปแล้วว่าแจกช่วงไหนสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกอย่าลืมตอบกลับผมด้วยนะทุกคนอย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะนะทุกคนว่าการรับเป็นยังไงนะทุกคนได้เท่าไหร่กันบ้างนะทุกคนเพราะ EP หน้าจะมีการแจกขอคนละ1ไลค์ครบ100ไลค์เดี๋ยวจะมาแจกอีกแน่นอนนะโอเคทำการกดสร้างซองทำการกดยืนยันตอนนี้เราก็ได้ทำการสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้ละกันเผื่อใครสนใจนะทุกคนรอรับได้เลยเวลาได้บอกไปแล้วนั่นเองนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto Focus คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ